สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับฉางฟาง เก้าสิบ แรงตู้แอร์สวยๆครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาท เท่านั้นครับพี่น้อง โอ้โห ราคานี้สวยๆ งามๆครับ เป็นระบบเพลาตั้งขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะลงนาได้ ลงทำไร่เนี่ยไม่มียันเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเพลาเป็นเพลาหน้าขนาดใหญ่นะครับ เป็นระบบเพลาปิดนะครับผม แล้วก็แช่ในน้ำมันนะครับ ตัวนี้มีกระบอกไฮดรอลิกบังคับเลี้ยวซ้ายขวานะครับ มีตัวเหล็กป้องกันกระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมช่วยในการป้องกันเศษไม้นะครับ ล้อหน้าเนี่ยสามารถขยับเข้าออกได้ด้วยนะครับ ขอบ ยี่สิบสี่ มีขนาดจัมโบ้และขนาดที่เป็นล้อที่ใช้ในการลงนา มีบังตมไว้ด้วยนะครับ บังตมนี้สามารถที่จะป้องกันจุกของเราได้ดีนะครับ กองเป็นกองไฮดรอลิกนะครับ ที่สามารถถอดเป็นไส้กรองกระดาษนะครับผมนี่คือระบบสวยๆงามๆ เพลาหลังเป็นเพลาหลังแบบเพทเทอรี่เกียร์นะครับผมแข็งแรงทนทานแล้วก็สามารถมีแรงบิดแรงดันได้ดี ล้อหลังสามารถขยับเข้าออกได้ด้วยนะครับ นี่คือขนาดยางล้อหลังเป็นยางที่เหมาะกับการลงน้ำได้นะครับ แล้วก็มีขนาด สามสิบสอง นะครับ หรือว่าขนาดจัมโบ้ก็มีนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้มีกระบอกไฮดรอลิกช่วยในการยกช่วยในการกดด้วยนะครับ โดยน้ำหนักตัวรถทั้งหมดอยู่ที่ สาม ตันนะครับ ตัวนี้ กระบอกไฮดรอลิกตัวนี้สามารถกดได้ถึง สาม ตันขึ้นไปเลยนะครับ มีตัวปลั๊กที่ใช้ในการต่ออุปกรณ์พ่วงได้อีกทั้งหมดเนี่ยสี่นะครับผมใช้ในการใส่ในใบมีดด้านหน้า แล้วก็ใส่พวก dumper ด้านหลัง หรือจะเป็นใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆ มีถังน้ำมันที่เป็นไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับผม
ข้างใน พอเปิดตัวนี้มันจะ
กรองเป็นกรองอากาศสามชั้นนะครับ
ไม่เปื้อนหน่อย
ได้ได้
ข้างบนเป็นกรองสลัดฝุ่น
ตัวนั้นเปื้อน
กรองข้างในเป็นกรอง เอ่อละเอียดและกรองหยาบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในด้วยกันนะครับผมมีบันไดสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม
มีแอร์
ห้องแอร์สะอาด
เครื่อง
เนี่ย
สะอาดอย่างนี้
เสียง
เครื่องเสียงนะครับ
ครับผม ระบบเกียร์เป็น สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับผมเบาะเป็นเบาะลมมีพนัก แขนด้วยนะครับ ซ้ายขวาสามารถปรับขึ้นลง
มี low มี medium มี high
ได้นะครับ มีซันรูฟอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อครับ
มีช่องแอร์เย็นสบายข้างหน้ามี
เสียงนุ่มเลยล่ะ
เสียงนุ่มเลยนะครับ
ม่านบังแดดให้เราด้วยนะครับผม
เครื่องเสียงฝั่งนี้ฝั่งข้างหลังอันนั้น
เอ่อเกียร์เนี่ย เป็นเกียร์ shuttle อยู่
อันนั้นแอร์
ครับ
ด้านซ้ายมือนะครับ ที่ใช้ในการดึงขึ้นดึงลงนะครับ มีเกียร์นะครับ ครับผมเกียร์ก็คือมีเต่ากระต่ายคนนะครับ แล้วก็
เครื่องเสียงตรงนี้
สิบสอง เกียร์เดินหน้า
อ๋อ
สิบสอง เกียร์ถอยหลังนี่ครับ
ใช่ครับ
คันโยกเดินหน้าถอยหลังเราอยู่นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลัง
เปิดสวิตช์ก่อนตัวนั้นน่ะ
ครับ
ครับ
มันจะไฟขึ้นสวย
นี่สวยๆงามๆเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องใช้ดึงดับ
ครับ
เหยียบคลัตช์ก่อนครับ
นะครับเป็นสวิตช์ดับ
เออสตาร์ทเลย
เปิดสวิตช์แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ทุกครั้งก็คือต้องเหยียบคลัตช์ในการสตาร์ทนะครับผม
นั่น ไฟขึ้น อ่า
ครับ หน้าตัดจอสวยๆเป็นระบบทันสมัย แอล อี ดี เลยนะครับ ตัวนี้สวยๆงามๆดี นะครับ มี ความจุของแบตเตอรี่
เสียงเสียงนุ่มเลย
ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิง ความร้อนของหม้อน้ำนะครับ พวงมาลัยสามารถที่จะปรับขึ้นลงตามความเหมาะสมของสรีระของผู้ขับได้นะครับ อันนี้ใช้ ให้เหมาะว่าบางคนตัวใหญ่ตัวสูง หรือว่า ขาสั้นขายาวตัวนี้สามารถใช้ได้หมดนะครับ
นี่อะไรนะ
ครับผมตัวนี้กล่องฟิวส์นะครับ กล่องฟิวส์นี่ออกแบบมาอยู่ภายใน
นี่ ของฟิวใช่ไหม
แล้วก็ใช้งานได้ ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มีชุด เซ็นเซอร์ มี solenoid ต่างๆอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อช่วยในการควบคุม
ฟิว
มั่นใจในเรื่องของ
อืม
เวลาที่ความสะอาดแล้วก็ฝุ่นเนี่ยไม่เข้าแน่นอนนะครับ นี่สลูปอยู่ข้างบนนะครับมีคือม่านบังแดดนะครับ ดึงลงมา ได้อย่างสบาย ง่ายๆครับ เวลาที่จะเอาขึ้นก็มีคล้ายๆกับเป็นเชือกนะครับกดปุ๊บอ่ะขึ้นมา สามสี่ ระดับได้ครับ แล้วก็มีแอร์นะครับ แอร์นะครับมีทั้งหมดสี่พัดลมนะครับความร้อนความเย็นนะครับ มีช่องด้านซ้ายมือสามช่องนะครับด้านหลังอีกนะครับตัวนี้ดีพิเศษตรงที่ว่ามีกองเรียกว่ากองกองแอร์นะครับ ตรงนี้สามารถถอดเอามาเป่าฝุ่นได้อีกนะครับ ป้องกันเรื่องของแอร์ตันได้อีก ดูแลได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ทันสมัยผมชอบตรง ช่องตรงนี้นะครับ ที่มีเอ่อเรื่องของ การทำงานนี่ครับ นี่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับเป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งมือนั่นแหละครับนี่เป็นคันโยกที่อยู่ปลั๊กด้านหลังเรานะครับจะมีทั้งหมดสามนะครับ สามารถต่อ ใช้งานได้ในการทำงานครับ แล้วก็ มาดูด้านนี้นะครับ นี่ก็เป็น พี ที โอ ของเรานะครับ ห้าร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพัน รอบนะครับ สามารถใช้กับโรตารี่ ใช้กับเครื่องตัดหญ้า ใช้กับเครื่องตัดอ้อยได้อย่างสบายเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยในรุ่น เก้าสิบ แรงนะครับ มีตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันโยกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเข้ามาดูรอบๆนะครับ มีระบบ Safety Belt นะครับ เบาะเป็นเบาะลมนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ นะครับ อันนี้มาดูนะครับ นี่มีตัวปรับ อันนี้คือเอ่อคันฟรีนะครับผมเก็บได้ เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับ ครับปึ๊บปึ๊บสบายครับดูแลง่ายปึ๊บ ปรับเอนได้นะครับ ครับผมพนักแขนก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ อย่างนี้เลย เบาะนั่งสบายครับผม ไฟก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ประหยัดเลยนะครับ ตรงนี้ประหยัดน้ำมันมากครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาฟัง เครื่องเสียงนะครับ ของว่าตัวนี้เป็นยังไงคือไม่มีใช้
อืม วิทยุได้ไหมครับ
ซี ดี แล้วนะครับใช้ ยู เอส บี
อืม
ในการฟัง เพลงด้านในครับ แล้วก็กระจกด้านหลังสามารถเปิดขึ้นไปได้นะครับเป็นโช้คสองตัว ครับ ทัศนียภาพก็สวยงามครับเป็นห้องแอร์เย็นมากเลยครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าเย็น เย็นสบายสบาย ครับ นะครับดูสักครู่นะครับพี่น้อง
อันนี้เปิดได้ไหมครับ
รอ รอดู รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเรื่องซันรูฟเรื่อง อ่าตรงนี้ผมเปิดซันรูฟก่อนซันรูฟเป็นเป็นม่านนะครับเป็น
โอ้นี่นี่
มาบังไว้นะครับแล้วสามารถเปิดขึ้นลงได้นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ ก็มี สลัก ปึ๊บขึ้นไป เปิดก็มีโช้คสองตัวครับตัวนี้มีโช้คสองตัวในการดันขึ้นนะครับคลิก
อันนี้ก็
โอเคเดี๋ยวเรามาฟัง สักนิดหนึ่งนะครับไม่น่าจะผิดลิขสิทธิ์เท่าไหร่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เสียงเพราะนะครับลำโพงสี่ตัว นะครับก็พอได้ฟังพอได้แก้เหงากันไปนะครับสำหรับพี่น้องของเรา ครับ โอเคครับผมอันนี้คือความสวยงามของ ห้องโดยสารฉางฟางเก้าสิบแรงเทอร์โบครับสี่สูบนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ระบบกึ่ง common rail นะครับตัวนี้ นะครับได้เทคโนโลยีมาจากแทรกเตอร์ ของกลุ่ม ฟอร์ด นั่นเอง นะครับ นี่ครับเป็นกรองอากาศนะครับเดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดูในกรองอากาศภายใน นะครับ อันนี้เป็นนี่ครับเป็นลูกเทอร์โบนะครับเป็นรีชาร์จ นะครับ รีชาร์จนี่คือเสียงยนต์ นี่คือกล่องควบคุมเป็นคล้ายๆกับ เซ็นเซอร์สมองต่างๆที่เป็น แอร์นะครับ เป็นคอย คอยแอร์คอย oil cooler นะครับที่ใช้ในการระบายอากาศมาดูด้วยกันนะครับ ไปดูใกล้นะครับมีป๊อกแป๊กในการปรับการทำงานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับนี้ ไฟนะครับโช้คไฟกลางแอร์ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ นะครับการเดินท่อเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ นี่เป็นคอมแอร์คอมแอร์ลูกใหญ่มากนะครับ คอมแอร์ลูกใหญ่มากเครื่องยนต์นะครับสี่สูบ สี่จังหวะปั๊มเป็นปั๊มที่เป็นสี่สูบนะครับระบบ common rail เครื่องพันสี่สามารถใช้งานได้ นะครับ นี่คือไฟไฟต่อเครื่อง กองโซล่าไฟดักน้ำ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้นะครับนี่ครับไฟสว่าง เป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับตรงนี้ นี่ครับตัวนี้มี ตัว อัครบีนะครับที่ต่อเข้าไปด้านในที่เราไม่จำเป็นจะต้อง ตัดมีดใต้ท้อง สามจุดนะครับ เพื่อทำให้เราอัดกระบีได้ง่ายขึ้น นะครับจะมีสายเข้าไป อัดกระบีตามจุด ลูกปืนต่างๆที่อยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ทำให้สิ่งที่คือฝุ่นไม่ได้อยู่ข้างล่างหรอกไม่ต้องห่วงว่าจะเกิดการ เจอฝุ่น ครับ พวกระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่เป็นเหล็กก็คือตัวนี้สามารถสี่ตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีเลย ครับ ก็ความเร็วสูงสุดที่ใช้ในการทำงานก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับให้ความเร็วสูงสุดก็คือเจ็ด
ครับผม
เจ็ดสิบกิโลเมตร
ครับ
ครับผมอันนี้สามารถทำได้นะครับ
ได้ครับ
สิบสองเกียร์เดินหน้า
ดีครับผม
สิบสอง เกียร์ถอยหลัง
คุณพี่ไพฑูรย์เนาะ
ครับ แล้วก็
ไพโรจน์คุณพี่ไพโรจน์
เรื่องของแรงบิดสูงสุดเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำคลิปรายละเอียดต่อไปนะครับ บอกเลยครับว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาท นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือแผ่นเพจนะครับ ตัวนี้แหละครับ สวยๆงามๆ สามร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับตัวนี้ เทอร์โบ ครับ เทอร์โบ ครับท่อเสียก็อยู่ข้างบน เดี๋ยววนดูรอบๆด้วยกันนะครับ ครับ แบตเตอรี่ก็ร้อยสิบ มาดูตัวไส้กรอง ก็ดึงสลัก นะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ นะครับนี่ข้างบนเป็นกอง สลัดฝุ่นนะครับข้างล่างก็เป็นกองละเอียดกับกองหยาบกองหยาบอยู่ข้างนอกนะครับก็เป่า สัปดาห์ละครั้งนะครับเป่าจากข้างนอกนะครับเป็นกองกระดาษอย่างนี้นะครับ ครับ ดูแลง่ายครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นกองละเอียดกองละเอียดเนี่ยก็เป็นไปได้ เราก็ จริงๆกองละเอียดเนี่ยเราใช้ผ้าสะอาดๆเช็ดก็ได้ครับ ครับ อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับ แอล อี ดี นะครับตัดแบบไฟเลี้ยว ก็นะครับเป็น แอล อี ดี นะฮะ อย่างนี้เลยครับ สวยๆ ครับนี่ครับ ข้างในก็ ครับสปอตไลท์ก็เป็น แอล อี ดี นะครับตรงนี้ ครับ สวยๆอย่างนี้เลย ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น ครับข้างหลังก็ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวสปอตไลท์ให้ทั้งหมดสี่ดวงเลยนะครับหน้าสองหลังสอง สวยงามครับพี่น้องขอบคุณครับ